เฟรมจักรยานเสือหมอบอลูมิเนียมจะเลือกยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องวิธีการเลือกเฟรมจักรยานเสือหมอบอลูมิเนียมมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเรื่องเฟรมจักรยานกันครับ มันคือหัวใจสำคัญของจักรยาน ที่คุณภาพของมันจะส่งผลต่อประสบการณ์การปั่นจักรยานของคุณ วัสดุที่มักจะใช้ในการทำเฟรมนั้นก็คืออลูมิเนียม เพราะว่ามันแข็งแรงน้ำหนักเบาและมีความทนทาน แต่แม้แต่อลูมิเนียมยังมีเกรดที่แตกต่างกันออกไป และนี่เองที่ส่งผลต่อราคาของจักรยาน เรามาค้นพบความลึกลับนี้ด้วยกันนะครับผม หลักๆแล้วเกรดของอลูมิเนียมนั้นบอกเราถึงคุณภาพความแข็งแรงและความทนทานของวัสดุที่ใช้ในเฟรม ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง และ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เกรด หกศูนย์หกหนึ่ง เป็นที่นิยมในจักรยานราคาถูก ส่วนเกรด เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า นั้นมักจะพบในจักรยานระดับสูงครับ เมื่อเรามาทำความเข้าใจเรื่องเฟรมอลูมิเนียมราคาถูกที่ใช้อลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง ผมขอย้ำว่ามันยังมีความแข็งแรงและทนทานในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ดีเท่าเกรดที่สูงกว่านั้นครับ เฟรมเหล่านี้จะมีน้ำหนักสูงขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากมันมีอัตราความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่ต่ำลงครับ แต่ถ้าคุณเป็นนักปั่นที่ยังเป็นมือใหม่ หรือนักปั่นที่ปั่นเป็นงานอดิเรก เฟรมอลูมิเนียมเกรดนี้ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่ครับ แต่สำหรับเฟรมอลูมิเนียมราคาแพงที่ใช้อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า หรือ หกศูนย์หกหนึ่ง เกรดสูงครับ เฟรมเหล่านี้มีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้นครับทำให้เหมาะสมกับการปั่นจักรยานระดับแข่งขัน นอกจากนี้เฟรมเหล่านี้ยังมีน้ำหนักที่เบากว่า และให้ประสบการณ์การปั่นจักรยานที่ดีขึ้นด้วยครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ราคาของจักรยานมันแพงขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้คุณก็พอมีแนวทางในการเลือกเฟรมจักรยานเสือหมอบอลูมิเนียมแล้วว่าเวลาจะซื้อควรจะต้องดูเกรดของอลูมิเนียมตามความต้องการของคุณ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผู้ผลิตจักรยานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกเกรดกันตรงๆหรอกครับ เพราะจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกันง่ายเกินไป ส่วนใหญ่จะบอกเป็นชื่อวัสดุตามที่บริษัทตั้งเอง แต่ถ้าคุณทำการบ้านเจาะลึกสุดท้ายก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือเกรดอะไร แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสถึงขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นครับรู้เพียงแค่ว่าเฟรมอลูมิเนียมถูกแพงมันต่างกันตรงไหนแค่นั้นก็พอครับ อย่างไรก็ตาม การเลือกเฟรมจักรยานนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณของคุณครับ เฟรมจักรยานราคาถูกอาจจะพอใช้สำหรับนักปั่นที่ยังเป็นมือใหม่ หรือนักปั่นที่ปั่นเป็นงานอดิเรก แต่เฟรมที่แพงขึ้นอาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับนักปั่นที่มีประสบการณ์ หรือต้องการเข้าร่วมการแข่งขันครับ ดังนั้น เมื่อคุณเลือกจักรยานเสือหมอบ อย่าลืมพิจารณาความต้องการของคุณ ความสบายและส่วนประกอบของจักรยานโดยรวมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเจอจักรยานที่สอดคล้องกับความต้องการ และใช้งานได้อย่างมากที่สุดครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม ทิ้งคำถามมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไป ขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่าน ขอบคุณครับ